ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ
วันนี้ฉันอยากจะเมาเพราะไอ้พวกเราช่างมันเอาหน่อย
เมื่อนี้แตงโมพารวยก็เดินทางมาที่หอประทับปู่ชีปะขาวเนาะค่ะเนาะ
ผัวคนอื่นเขานั่นไงเมียชวนอะไรไปได้ทุกอย่าง
ก็อาจจะมาช้าก่อนหมู่เลยค่ะ เพราะว่า
ไปกินพิซซ่าในห้างเขาไปทุกอย่างที่เมียชวนไป
แตงโมติดธุระเนาะค่ะเนาะ ก็ขั้นแรกต้องโซ่ก่อนเนาะค่ะ
แต่ว่าผัวของข่อยสวนยามใดกับว่าไปจะเทือจังแม่นเปิดแม่นเมื่อสวนอีหยังกับว่าแต่บ่วางบ่วางไว้บ่วางบ่วาง
เอาเลยเอาเลย อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ
นั่งดื่มอยู่สุดคืน
อาจเป็นความฝันหรือแม่ครู่แตงโมก็ยังบ่รู้เนาะค่ะโชว์ให้เอฟ
วันนี้พี่จะไปไต้หนูผัวคอยดูดูไปไต้หนูทุกคืน
ซีเบิ่งก่อนค่ะขั้นแรกเนาะค่ะเนาะค่ะ
คอยต้องวางผมพกคืนไปไต้หนูทุกคืนไม่เห็นมันจะได้ เพราะคอยมันแปลกแค่ไหนถึงมันไม่ได้ก็อยากจะไปไปเมื่อคืนจะเป็นปีแล้วบ่เห็นสิได้หนูจะเทือโทษเอาเหลือคอยนี่เบื่อแท้ๆว่าคอยแม่นสั่งเป็น วันนี้เขามีหมอลำเป็นงานประจำบนวัดบ้านเรา ชวนผัวไปเที่ยวสักคราวผัวบอกไม่เอาวันนี้ไม่ว่างไม่ต้องนั่งหมดหนทางวันนี้ไม่ว่างคอยสิไปไต่หนูคอยมาเจอใจเด็
อันนี้ก็เป็นเบอร์โทรของแม่ครู่หอมหวนเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะสำหรับเบอร์โทรของแม่ครู่หอมหวนเนาะค่ะเนาะค่ะ
โอเคย้อนตัวบ่ตัวคอยอยากวิ่งกินเรามาควงควงไปหาเล่นให้สมใจ เจ็บใจอีลิตาโน เจ็บใจอีลิตาโนคอยซื้อมาพอก็ยอมรับตัวเมื่อนี้คอยสิคิดซัวซัวกินเหล้าแล้วมัวชวนหมู่ไปเที่ยวกินเหล้าขาวบันเพียงเดียวจะไปเที่ยวรอเองสลอยชวนหมู่ไปให้ให้คุ้มชวนผัวเขาบ่ไปแต่เทือคอยมาเครียดเอาเหลือเมื่อนี้เนาะคอยเสียแขนแขนให้หายแขนแม่นซ้ำผัววันนี้เราไปเที่ยวกันร้องเพลงมันๆให้มันสะใจ คาราโอเกะอยู่ไหนให้พาฉันไปสุขใจยิ้มราเต้นั่นผู้ชายนั้นมาคุณหน้าคุณตาตั้งตามไปดูชวนอีหนูเป็นสาวสาวน้อยใส่เสื้อเอวลอยร้องเพลงกันมวนเพื่อนกอดกันแขนพันล้วนพวนสนุกลวงแม่นอีหนูต้องตามไปดูให้หายของใจเอ้นั่นแฟนคอยคือผัวไปนั่นมาคือคือกันกับผัวคอยคือจังสำออยแทนอนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮามาเบิ่งอันนี้เห็นเขาจูสีผู้นั้นบ่เสียวแต่เป็นหน้าตาคุณคุณเดี๋ยวเฮาล่องลุ่นค่อยเฮาแป๊บเดียว แม่นไผหนีเมียมาเที่ยวมาคือมาเคี้ยวคือเฮาแท้หนอ ไปก้มเบิ่งหน้าจ่อๆว่านั่นละหมอผัวเฮาตัวเสียวปาโทมึงมาเฮ็ดจังสี่นี่ตีนี่ตีมึงไปไต่หนู หนูแพงหรือว่าหนูถูกหรื หนูสิจุกมึงหาเบิ่งกันปาดโหคือมาเหตุจังสันเบิ่งมือมันคันหนูจนว่าเหงา มือนี่ขั้นกูบ่เมา มือนี่ขั้นกูบ่เมากูขอบคุณเด้อเรามือนี่บักเฒ่ามึงตาย กินจนตายเมาเหล้า หัวเฮาคือมาเป็นตาลายมึงต้องตายคันมาเฮ็ดแบบนี้เมื่อสี่อยู่บ่เศร้าไม่เมาวันนี้ไม่เจอ ไม่เมาวันนี้ไม่เจอค่อยสุดแค่เด้อนี่คือไปไต่หนู เกิดเป็นเมื่อได้บ่อยู่เพราะค่อยไปไต่หนูหมดคืนยันแจ้งวันนี้มันต้องออกแสงเดี๋ยวจะแสดงให้ผัวได้ดูคอยมาดู คนคอยเข้าตัวไปไต่หนูทุกเทือมันเสียอยู่บ่มือนี้ให้จำไว้แม่นผู้ชายบ่ตายกะนาวบ่เป่ากะเปื่อยบ่เห็นล่องศพบ่ลังน้ำตาบ่เห็นขาข้างบ่ซะบ่ดีดีวันนี้แม่นแน่นอนข่อยสิตัดเป็นตอนป้อนให้เป็นน้อยมาข้างอ่อยๆไปไต่หนูบ่อาย นี่บ่ว่าไปไต่หนูให้ลองคิดดูไปไต่หนูอีหยัง ข่อยพ่ออยากห้องดังๆระวังระวังผัวไปไต่อีหนู ผัวไผเป็นคือผัวข่อยสิข้างอ่อยๆย้อนว่าหนูพาสัวหนูขี่ตัวหรือว่าหนูปีนป้อนให้จากคอนแม่นน้ำลงให้ผงสาพีบ่มีอีกแล้วหนูห้องเซลเซลบ่มีปัญญาตาย อันนี้คือเพลงบทเพลงมีชื่อว่าผัวไปไต่อีหนูผัวไปไต่หนูเนาะค่ะ อ่าเป็นเพลงสนุกสนาน เออเพื่อฟังเพื่อความสำราญเบิกบานใจ เศร้าซีเรียสจะไม่ก็หอดวันที่สิบหกแล้วค่ะ <laughs> เอาวอนปูขอหวยต่อนะคะ พวกหลายเด้ พวกบ่มีเสื้อผ้า พวกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู กับผู้เขียนและดอกไม้มาขอว่านให้เบิ่งแยงสาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงอ้อยแจงแจงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ได้นั่งพิงนอเสาหัว เอาวอนปูขอหวยนะคะ อาถูกอกถูกใจสุผูสุคนเอฟซีอยู่ทางไกลทางไกลเด้อ บัดนี้มาอธิษฐานวอนปูขอหวยน้ำกัน เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้วันเธอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจมันโควิดก็มีโรคร้ายอาวีให้พ่อดลบันดาล ขอวันท่านเทวดาทุกเราขอวันท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพื่อเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่ลูกฟ้าคนกะลูกโอตายลูกสุขำถวายให้ปู่หัวพาวี อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวลูกแน่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่
ครับนี่ก็คือเป็นเลขเสียงไทายแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อกดกระดิ่ง
ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสั่งน้องกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี
ติดตาม ครับจะได้ทุกช็อต ยิ้มแล้วรวยครับ
สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน
ครับ ตัวเลขที่แม่คู่เพิ่นนะครับได้มาจากปูตานะครับเนาะ
เห็นบ่ วอนปูขอหวยได้มาพันหนึ่งแหละได้ไปทุนละเนี่ย เสียไปซื้อของเก่าแล้วล่ะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ
ีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง
ครับ เป็นตัวเลขที่แม่คู่เพิ่นได้หยิบมานะครับเนาะ ครับทางช่อง
จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที
ครับขอติดตามนะครับเด้อ คอยทุกช็อตครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ
ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสั่งน้องกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน
ตากล้องครับ
ค่ะก็ข้าวไปหยิบไปจับไปเด้อค่ะเด้อ
เอาต้นเงินกับมวลหลายเกียบเอ้ <laughs> เพิ่งเสียบต้นเงินไปนำเด้อพี่น้องทั้งว่อนปูขอหวย
ผมเป็นไทยบอก
เอกเอก เอกมาเอาอีกจักรอบหนึ่งว่อนปูขอหวย แฟน เอฟ ซี เพิ่นขอมาเอาอีกจักรอบเด้มาสั่นว่า เอาอีกจักรอบเด้ให้ได้อีกจักพันมาสั่น <laughs> อาขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับมาไล่นำใจเอาผู้เพิ่นให้มากให้เพิ่นโศกโศกมันมาลำลำเรื่อยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อวันนี้เด้อ เอาอีกจักรอบเลยมาสั่นมากหนักหน่อยหัวละ <laughs> ว่านปูขอหวยหนักหน่อยได้หวดถึงได้ พวกบ่มีเสื้อผ้า พวกบ่มีหลังคา
เมื่อนี้แม่ครูหอมหวนเพิ่นได้กำลังปูขอหวย
พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอ
ตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันนะครับเด้อ
วอนปู
ให้เลขปูเฮาเข้าเนาะครับเนาะ
จับทั่วเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแน
ต้องได้นะครับเนาะ มาอันนี้เฮ็ดหายากครั่บ
สาธุ
เจ็ดงวดเก้าดอกตั้งจิตอธิษฐานช่วยกันครับ
สาธุเด้ อ หัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงอ้อยแจงแจงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัวได้นั่งอิง นอเสาหัว
ขอว่าปูขอหวยด้วยครับเด้อ
สาธุเด้อปู่เอ้ยงวดนี้ให้มันมาลำลำเรื่อยๆน้ำกันเด้อลูกหลาน
ที่ทุกคน
มาวอดปูขอหวยทุกมือทุกเว้นนั่นล่ะ
คนก็ขอให้โชคหมานไปนำกันนะครับเด้อ สำหรับสายบุญทุกๆคนครับ
มือนี้ลูกมาอธิษฐาน
ค่ะ นางรำก็มีแต่ผู้งามๆเนาะค่ะเนาะค่ะ
มือนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่ถ้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนะขอว่านกันเถอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปี เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม
ขอ วอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้ลำคุ้มรักษาไต่ลุ่มฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยข้าวนี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรอัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแน่
ทั้งช่องที่ด้วยนะครับเด้อ แล้วค่อยด้วยครับ
เหี่ยวแห้ ใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสบายอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นหมดที่พาสร้างน้องกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี
ทุกคนนะครับเนาะ มาตั้งจิตอธิษฐานซอยกันครับ มาตั้งจิตอธิษฐานซอยกันครับแม่ครูเฮานะครับเนาะครับ
สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
ที่ กดไลค์กดแชร์ตั้งจิตอธิษฐานซอยกัน อ่าเลขคู่เฮาเขานะครับเนาะ เอาครับผู้ใดมีเงินมีคำใส่นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทั้งช่องยิ้มเราด้วยครับ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ
ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง
อันนี้ก็เป็นเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ
จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่
ค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบค่ะ
ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นหมดที่พาสั่งน้องกัน
แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอค่ะ
สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม อ้าวว่อนปูขอหวยนะคะ
อีกรอบหนึงครับอีกรอบหนึง ว่าอีกรอบหนึงเลยกู โอ้ยมวนครับมวนครับขออีกรอบหนึงครับ
อามือเอื้อนไปแห่ต้นเงินนำกันเด้อ เอฟ ซี อยู่ทางไกลทางไกล ยกมืออนุโมทนาสาธุไปนำกันเดี๋ยวนี้กำลังเสียบต้นเงินอยู่แล้วค่ะ <laughs> เอาร่วมถวายไปนำกันนะคะที่วัดปูเททองเอาสต๊อปเอ็ดเอาแล้ว แม่คู่หอมหัวรันจวนจิตเพราะนามสกุลปูแตงหาย <laughs> หอมหัวรันจวนจิตแล้วอ่ะ ชุดวอดปูขอหวยนะคะแล้วก็ล่ำบวงสรวงปูญานะคะล่ำบวงสรวงปูอนันตนาคราชเป็นบทเพลงแต่เพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมาเองนะคะเรียบเรียงเสียงประสานโดยหอมหัวรันจวนจิต <laughs> บอกย่ำได้อยากหัวย่ำนั้นนะนามสกุลก็ได้ เอาแบบนี้ละปัว เอามื้อนี้เป็นแม่ครูเด้อค่ะว่ามันเป็นปู ขั้นเป็นปูเบิ่งบ่ได้มา <laughs> จักเป็นท่าใดเป็นท่าใดแต่ว่า แม่ครู ก็รู้สึกว่าฝันดีเนาะค่ะ ก็เลยไปเสี่ยงเอาเลขหกเก้ามานะคะหกเก้าก็คือจัง
ครับก็ฟังกันครับ
มีบางสิ่งบางอย่างที่กระตุ้นให้
ฝันว่า
อยากซื้อค่ะหกเก้าและเจ็ดเก้า
เก้านะครับเด้อนะครับเจ็ดเก้า
แม่ครูเสี่ยงไว้เนาะค่ะผู้ลางคนก็ว่าเอาแม่ครูได้ตัวใดก็ปูทักมามื้อนะ <laughs> แม่ครูก็เลยไปซื้อหกเก้าเจ็ดเก้า พร้อมทั้งห้าเจ็ดเนาะค่ะเลขที่วันฝัน นี่แหละค่ะ ซื้อมาเสี่ยงไว้ก็ถือรู้สึกว่าฝันดีอยู่ค่ะ เอา เอฟ ซี เป็นยังไงเนาะทางไกลทางไกลฝันดีไปเนาะเอาแกงข้าวมาเด้อแกงข้าวมาด่วนแกงข้าวมาบางเที่ยบางที่แม่ครูก็บ่ได้รับสายคือเก่านั่นล่ะ <laughs> ค่ายากคือตาเห็นจังซี่ล่ะ มื้อนี้มื้ออื่นนะคะก็สิเริ่มยากเพราะว่าสิได้เฮ็ดต้นเงินต้นกฐินนะคะกองกฐินไป ถวายทางวัดปูเททองของเฮาที่สร้างพญานาคพญานาคเจ็ดเศียรปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชพร้อมทั้งหอระฆังนะคะหอระฆังก็
เนาะเลข
สิเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะพร้อมทั้งปู่สังกระจาย
เก้า เก้า นี่คือเลขแม่ครู
ปู่สังกระจายของเฮาก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้เนาะเกียบเนาะ
ครับว่าเพิ่นฝันดีนะครับเด้อ
เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
หกเก้าเจ็ดเก้า
เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปส่องพญานาคเจ็ดเศียร
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องยิ้ม
เพราะว่าเศียรปู่ว่าไปนับเบิ่งว่าได้จักเศียรแล้วว่า <laughs> เออมีช็อตเด็ดมื้อถ้าไปแห่ล้อมโบสถ์อ้อมโบสถ์สามรอบ แล้วสิพาวอนปู่ขอหวยคือเก่านั่นนะ
เป้าไปดึงไว้ได้ครับเด้อ
<laughs> สิพาวอนขอปู่ขอหวย
ที่แม่ครูเพิ่น
อืมหาได้สุข
อ่าฝันได้เมื่อคืนนี้นะครับเนาะครับกับ
ได้หมานเนาะหาลูก หาปู่เราโปรดภายลูกหลาน
แชร์ไป ช่องยิ้มละรวย
เพราะว่าลูกหลานก็อยากมีบุญร่วมสร้างผู้ลางคนบ่ถูกจักบาทว่าซั่นได้ยินอยู่ซื้อบ่ได้ว่าซั่นว่า มันเมิดมันเต็ม
ตัวนี้ก็จัดไปเลยครับ
งวดหน้าเอาใหม่ค่ะอธิษฐานจิตขอพรจากปู่ของเฮานั่นล่ะค่ะ
เก้าหกนะครับเด้อ เก้า นะครับเด้อ
ปู่ใหญ่ของเฮาก็คือปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาปู่บุญคุ้ม
ฝันนะครับเนาะครับ
ปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง
ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจทั้งช่องยิ้มละรวยครับ
นี่ล่ะค่ะผู้เพิ่นมาเป็นสักขีพยาน ว่าลูกหลานได้มามีบุญร่วมสร้างทางพุทธศาสนาสิเป็นทางไกลทางไกลทางต่างประเทศเนาะค่ะเพิ่นร่วมแรงร่วมใจกันมาแม่ครูก็ได้เฮ็ดได้สร้าง ได้เฮ็ดเป็นผลสำเร็จและก็ภูมิพอใจนะคะพอใจในสิ่งที่เฮาได้เฮ็ดสบายใจได้กินได้ทานทางวัดว่าอารามนะคะ ดูเป็นสง่าราศีแล้วก็พร้อมทั้ง เอฟ ซี นั่นแหละค่ะด้วย เฮาร่วมแรงแรงแรงใจนะคะ ร่วมกันนะคะสิเป็นห้าบาทสิบบาทร้อยสองร้อยนะคะที่เพิ่นซอยกันมาแล้วแต่ งบหน่อยงบหลายนะคะ เอามื้อนี้แม่ครูขออวยพรให้เนาะค่ะขอให้ เอฟ ซี เนาะค่ะอยู่ทั้งไก่ทั้งไก่สุผู้สุคนลำลำรวยรวยเด้อค่ะเด้อมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงค่ะ สำหรับมื้อนี้เอาหวัดดีไว้ก่อนเนาะจังบอกกับปู่ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มละด้วยก็ขอสวัสดีครับ
เก่าละแม่ครู
ค่ะก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะ
เก้าเจ็ดสนุก เก้าเจ็ดบาทเด้อลูกเด้อไปแวะเอา
ค่ะ ก็นี่เด้อค่ะเด้อแนวทางค่ะ แนวทางที่แม่ครูหอมหวลให้มาเนาะค่ะเนาะค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอแล้วก็ฟ้าวไปหยิบไปจับไปเนาะค่ะเนาะค่ะ จึงไดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็สวัสดีค่ะ